แหวนหลวงพ่อรวยปาสาธิโก หลวงพ่อรวยนั้นได้ศึกษาปริยัติธรรมเป็นนักธรรมชั้นโทและนักธรรมชั้นเอก นอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชากรรมฐานและฝากตัวเป็นศิษย์กับครูเก่งๆในสมัยนั้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแจ่มวัดแดงเหนือ เชี่ยวชาญทางด้านคาถาวิทยาอาคมวัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อรวยมากที่สุดนั่นก็คือเลดหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจน มีนักร้องได้นำเพลงนี้ไปแต่งจนเกิดชื่อเสียงโด่งดังมากมาย จากวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อที่เป็นเลดต้นตำรับของข้อมือเลดนั้นแล้วนะคะ ก็ยังมีแหวน ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ยิ่งหย่อนไม่แพ้กันทั้งทางด้านพุทธคุณและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อาทิเช่น แหวนวงนี้ซึ่งถูกจัดสร้างในปี 2553 ถือว่าเป็นแหวนรุ่นแรก ๆ ที่หลวงพ่อรวยได้จัดสร้างขึ้น และเป็นทรงหน้าสี่เหลี่ยมแบบผืนผ้าในทรงแนวตั้ง โดยแหวนรุ่นนี้จะมีมิติของหน้าหลวงพ่อค่อนข้างสูงค่ะ ลูกค้าต้องการเลี่ยมทองและฝังเพชรประดับแบบเบาๆสี่มุม การยกหน้าแบบแกะลาย ป้องกันจมูกหน้าพระสึกเลี่ยมเปิดโชว์อักขระและยันต์เพื่อเปิดรับความเป็นมงคลเติมท้องวงให้มีความหนาจับขอบทองทั้งด้านในและด้านนอกแบบเต็มวงรับความเป็นทองคำแบบแท้ๆ แกะลายเล่นลูกเล่นมิติให้ดูสวยงามใส่แล้วขึ้นนิ้ว หน้ากลางยกแผ่นทองขึ้นมาถึง 2 ชั้น และทำการปะซุ้มประดับด้วยการฝังเพชรแกะลายอีกนิดเสริมความเด่นให้กับนิ้วขึ้นมาอีกหน่อย ตัวเรือนทำการชุบล้างด้วยทองคำขาว สังเกตการฝังเพชรตรงมุมนี้นะคะเราจะทำการฝังเพชรเพื่อเป็นการยกหน้าของหลวงพ่อเพื่อไม่ให้โดนจมูกหน้าพระเนื่องจากรุ่นนี้จะมีความนูนและมีมิติมากกว่ารุ่นอื่นๆ การฝังสี่มุมนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบเพชรเยอะจนเกินไปค่ะ นอกจากนี้ทำการแกะลายเสริมหน้าหลวงพ่อให้ดูมีมิติและเด่นมากขึ้น ปรับเปลี่ยนไซส์ตามขนาดนิ้วของผู้บูชา สวยพร้อมกับพุทธคุณเด่นๆ จากหลวงพ่อรวยได้เลยค่ะนอกจากดีไซน์ฝังเพชรนี้แล้ว ยังมีอีกหลากหลายดีไซน์ที่ลูกค้าสามารถเลือกประดับเข้ากับแหวนของคุณได้กับลูกค้าที่ชอบฝังเพชรแบบเต็มหน้า หรือบางท่านก็ชอบแบบทองล้วน อาจจะเป็นเกลี้ยงเงาหรือแกะลายก็สามารถประยุกต์ใช้ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าได้ค่ะ ทางร้านทำการเลี่ยมด้วยทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูง ส่งแนบให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันของทางร้านที่ลูกค้าได้มั่นใจอย่างสูงสุดคุณภาพการันตีเปอร์เซ็นต์ทองที่เลี่ยมแบบสูงจริงหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับลักษิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ